สวัสดีครับ ทูนเซอร์วิส test เครื่องส่งลูกค้านะครับ Yaza HMT 2760 นะครับ รอบนี้นะครับเข้ามาทั้งหมด 4 เครื่อง ก็ เมื่อเช้านะครับ test ส่งไปแล้ว 2 เครื่องนะครับ ลูกค้าเข้ามารับเองนะครับ 2 เครื่อง ตอนนี้นะครับมีจองแล้ว 1 เครื่องอีก 1 เครื่องยังว่างอยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักสอบถามเข้ามาได้เลย นะครับ 0657474533 นะครับ ดูรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ นะครับเป็นกลึงออโต้ปาดหน้า นะครับ แล้วก็กลึงปอก นะครับ ถ้าเรากลึงปอกเราก็ยกขึ้นแบบนี้นะครับ ตัว feed ก็จะเดินกลึงปอกให้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการปาดหน้านะครับ เราก็ ดันเข้าไปข้างในแล้วก็กดลงนะครับ กดลงแบบนี้ นะครับ ตัวเดินปาดหน้าก็จะปาดหน้าออโต้ให้นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นปาดหน้าออโต้แล้วก็กลึงปอกออโต้นะครับ ทีนี้ไปดูรายละเอียดอื่นนะครับ Yaza HMT 2760 นะครับ ตัวนี้หัวจับ 5 นิ้ว รูผ่าน 38 มิล สวิงได้ 270 นะครับกลึงยาวได้ 6กลึงงานยาวได้ 600 มิลนะครับ มีปุ่ม Emergency นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิด ตัวนี้เป็น forward reverse นะครับ หมุนหัวเครื่องตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ทวนเข็มนาฬิกา นะครับ ตัวนี้เป็นจอดิจิตอลนะครับ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นตัว switch control นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นคันโยกนะครับ คันโยกแบบ 3 แกน 2 เพลาขับนะครับ ด้านซ้ายสุดตัวนี้สำหรับกลึงเกลียวซ้ายเกลียวขวา นะครับกลึงปอกซ้ายปอกขวาหรือปอกเข้าปอกออกนะครับ แล้วก็คันโยกที่2นะครับ ABC นะครับ ก็สามารถเลือกค่าความเร็วตัดได้นะครับ เลือกค่ากลึงเกลียวได้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นความเร็วตัด ถัดลงมาก็จะเป็นกลึงเกลียวนะครับ ก็เป็น ABC นะครับสำหรับคันโยกนี้ คันโยกที่3นะครับ คันโยกตัวนี้แยก2เพลาขับนะครับ ถ้าโยกไปทางขวา จะเป็นเพลาขับด้านล่างนะครับ จะเป็นเพลาขับสำหรับความเร็วตัดนะครับ ถ้าหมุนคันโยกมาทางซ้ายนะครับ ก็คือตามลูกศรนี้ นะครับ จะเป็นการกลึงเกลียวนะครับ ตัวด้านบน ตัวนี้นะครับ ก็จะหมุนนะครับ Yaza HMT 2760 นะครับ ตัวนี้เป็น ออโต้นะครับ เป็นระบบออโต้กลึงปอกออโต้ปาดหน้าออโต้นะครับกลึงเกลียวซ้ายเกลียวขวา เกลียวนิ้วเกลียวมิลนะครับ ได้หมดนะครับกลึงปอกเข้าปอกออก นะครับ ตัวนี้ยังว่างอยู่หนึ่งเครื่องนะครับ ยังว่างอยู่หนึ่งเครื่อง ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้เลย นะครับ เมื่อเช้าก็มารับไป2เครื่องนะครับ ตอนนี้เหลือ2เครื่องนะครับ จองไปแล้ว1เครื่องว่างอยู่1เครื่องนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาดูในส่วนของของแถมนะครับ Yaza HMT 2760 นะครับ ก็จะมีชุดประแจ L นะครับ แล้วก็ชุดประแจปากตายนะครับ มีไขควง แล้วก็จะมีตัว หัวจับดอกสว่านนะครับ อันนี้เป็นศูนย์เป็น อันนี้เป็นศูนย์ตาย อันนี้เป็นฟันกลับหัวจับ 5 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นชุดเฟืองนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น ด้ามมีด7ด้ามนะครับ แถมให้1กล่องนะครับ แล้วก็จะมีเวเนียยี่ห้ออินไซต์อีก1ตัวนะครับ อันนี้คือของแถมทั้งหมดนะครับ ของแถมทั้งหมดของตัว Yaza HMT 2760 นะครับ